สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงกันนะคะว่า ราศีใดนะคะ จะมีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร และราศีมีนนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าราศีดังต่อไปนี้นะคะ บางคนแบบโอ้โหเป็นจังหวะที่แบบมีอยู่แล้ว หรือยังไม่มีแต่แบบมีก็กลัวไม่รู้ว่าจะแบบสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือว่าสื่อสารเป็นภาษาต่างชาติยังไงนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าอยากเสริมนะคะที่ได้แบบคุยกันรู้เรื่องนะคะแล้วก็แบบว่าปิดจบนะคะ บอกเลยค่ะ นี่อาจารย์แอนมีเคล็ดลับนะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่า เคล็ดลับอันเนี้ยจึ้งมากนะคะ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์แบบครบครันนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้นะคะเป็นหูฟังนะคะ สู่โลก AI เลยนะคะ เพลิดเพลินนะคะ บอกเลยค่ะว่าเพียงเรานะคะ สแกนนะคะ หูฟังเนาะแล้วก็ QR code นะคะ ตัวนี้นะคะ โหลดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ ต่างชาติเนาะ ชาติจีน ญี่ปุ่น อเมริกัน อเมริกานะคะ อันนี้ ง่ายที่สุดเลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถลิงก์ข้อมูลแบบเบสิกสุดๆนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ โอ้โห แบบหูฟังอะ ไฮโซดูดีมาก มีหลากหลายสีนะคะ แล้วก็แบบบอกสัญญาณด้วยนะคะ ว่าแบตแบบ 100% นี่ค่ะ หูฟังนะคะ นี่ค่ะ มีที่ชาร์จแบตด้วย บอกเลยค่ะว่า ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่หูฟังธรรมดานะคะ ซึ่งใส่หูฟังนะคะ แล้วก็โหลดแบบจะแบบพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะแปลเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นแบบเยอะมากนะคะ บอกเลยค่ะว่าหูฟังนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แปลเป็น AI อย่างเดียว แต่หูฟังอันนี้นะคะ สามารถใส่แบบ โทรศัพท์ โทรคอล วิดีโอ คุยแบบชัดแจ๋วมาก แล้วที่สำคัญอ่ะ ใครก็ตามที่เคยแบบใส่หูฟังแล้วปวดหูมากๆเลย อันนี้ไม่ปวดหูค่ะ หรือใครก็ตามนะคะ ที่กำลังแบบออกกำลังกายวิ่งและหาหูฟังอยู่นะคะ อันนี้ก็แบบ เลิศอ่ะ นี่ค่ะ แขวนง่ายๆ นี่เห็นไหมคะ เลิศมากนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกเลย ดังนั้นนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มี คู่ เป็นชาวต่างชาติ และพูดภาษาไม่ได้ ไม่ต้องกังวลใจไป อาจารย์แอนปักตะกร้าให้แล้ว